สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอน วิธีการ backtest นะครับ ในแพลตฟอร์ม MetaTrader 4 นะครับ หรือ MT4 นั่นเอง ก่อนอื่นนะครับที่จะทำการ ไปดูตรงนั้นนะครับ ให้เรามาเช็คก่อนว่า ตรงวันที่เนี่ยของเราเนี่ย มันเป็นคริสตศักราชหรือยัง ในการที่จะ backtest ได้นะครับ การแสดงผลของวันที่ในคอมพิวเตอร์เราต้องเป็นการแสดงผลของคริสตศักราชนะครับ ถ้าท่านใด ยังเป็นพศอยู่นะครับ เป็นพุทธศักราชมันจะไม่สามารถ backtest ได้ นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือกดคลิกขวาตรงวันที่เรานี่แหละ แล้วก็มา adjust date time นะครับ เลื่อนลงมาที่ date and time ตรงนี้นะครับ ตรง release setting จากนั้นมาที่ additional date time นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ region นะครับ กดเข้ามา แล้วมาตรงอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ additional setting แล้วก็มาที่ date นะครับ แล้วท่านก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นคริสตศักราชนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการ เปิด MT4 ขึ้นมานะครับ แนะนำตรงนี้นะครับ ถ้า เราต้องเปิด MT4 ใหม่นะครับ ก่อนที่จะตั้งค่า หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ กด Ctrl R ขึ้นมาก็ได้นะครับ Strategy Tester เนี่ยครับ โอเค แล้วจะเห็นได้ว่ามันจะมีฟังก์ชันพวกนี้ขึ้นมาเยอะแยะ การตั้งค่า EA เราต้องมี EA แต่ก่อนอื่น ก็มาเช็คดูว่า ตรงพวกนี้ของเราอ่ะมันเป็นคริสตศักราชแล้วนะครับ โอเค ก่อนที่จะเริ่ม backtest นะครับ ให้เรามาที่ Tool มาที่ History Center นะครับ หรือกด F2 ขึ้นมา ให้ทำการดาวน์โหลด ข้อมูลคู่เงินนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยโบรกเกอร์เนี่ยมันจะให้มา ประมาณ 3 เดือนนะครับ ถ้า เป็นข้อมูลดีๆจริงๆนะครับ น่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับ บางโบรกเกอร์ก็เดือนเดียวนะครับ เพราะว่า ข้อมูลในโบรกเกอร์เนี่ยมัน เขาค่อนข้างที่จะประหยัดทรัพยากรพวกของพื้นที่เก็บข้อมูลเนาะ ประมาณนั้น ให้เราทำการคลิกแบบนี้นะครับ ให้มันขึ้นเป็น สีทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดมัน เป็นสีเทาแบบนี้แสดงว่า มันไม่มีข้อมูล ให้เราทำการดับเบิลคลิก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 ให้มันเป็นสี แบบประมาณว่าเราจะเลือกดาวน์โหลดทั้งหมดแบบนี้ เราก็กดดาวน์โหลดครับ กดโอเค อันนี้ผมโหลดไว้ละ นะครับ เรากด โอเคไปนะครับ เราก็รอมันโหลด เสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาที่ M1 ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะทำ Modeling Quality 90% แบบที่ชัวร์ที่สุดนะครับ มาที่ M1 ครับ แล้วท่านก็ ติ๊กตัวข้างบนสุดนะครับ แล้วก็กดเมาส์เลื่อนลงมา จากนั้นนะครับ ให้กด Shift นะครับ ตัว Shift ค้างไว้ แล้วก็กดคลิกธรรมดาครับ Add เข้าไป เสร็จแล้วมาที่ Time Frame 5 นาทีนะครับ เลื่อนลงมาดู ถ้ามันคุมดำอยู่ไม่เป็นไร เราก็มาดูคุมดำอยู่ไม่เป็นไร คุมอยู่ S1 นะแบบนี้นะครับ ก็คือพวกที่มันไม่คุมเนี่ยแสดงว่ามันข้อมูลไม่ได้เข้า เราก็เลื่อนลงมาสุดเหมือนเดิมนะครับ เราก็กด Shift อีกทีหนึ่ง เราก็กดคลิกนะครับ ให้มันคุมทั้งหมดนะครับ นะให้คุมทั้งหมด จากนั้นกด add เข้าไปครับ มาดู S4 นะครับ มีข้อมูลที่หลุดไหมไม่มี Daily ล่ะ Daily ไม่มีหลุดนะครับ Week มันนะครับ โอเค ครบนะครับ ข้อมูลเราก็กด add เข้าไปนะครับ แล้วก็กด close ธรรมดา เท่านี้เราก็จะได้ Modeling Quality 90% นะครับ เสร็จแล้ว ตรงส่วนนี้นะครับ เราต้องเลือกเป็น Expert Advisor นะครับ ถ้าเป็น Indicator มันก็จะไป test Indicator นะครับ เราก็เลือกตัว EA ที่เราจะมาทำการ Backtest ครับ ตรง Symbol ก็จะเป็นเลือกคู่เงินที่เราดาวน์โหลดมานะครับ Modeling Quality เนี่ยมีความสำคัญนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น Every Tick นะครับ ก็คือมันจะโชว์ว่า Quality เรา 90% แต่ถ้าใช้เป็น Control Point มันจะขึ้น NA นะครับ การ Backtest เนี่ยมีผลสำคัญมากนะครับ ต่อ EA นะครับว่า ยิ่ง Quality สูงๆเนี่ยมันยิ่งจะโชว์ผลการทำงานหรือแสดงการทำงานที่ ที่เป็นจริงกับตลาดจริงได้มากขึ้นนะครับ โอเค แล้วเราก็เซตค่า EA ของเราเข้าไป เราก็กด start ได้เลยนะครับ เราสามารถ เปลี่ยนกราฟนะครับที่เราเซตค่าไว้นะครับ หรือเราจะตั้งค่ากราฟที่ตรงกับชื่อ EA แล้วเรากด start มันก็จะขึ้นเป็นกราฟที่เราตั้งให้ได้เลยนะครับ มาดู ว่า quality เนี่ยมันจะโชว์ 90 หรือเปล่านะครับ โอเคในการ test เดี๋ยวผมปิดเลย เราก็กด stop แล้วมาดูที่ report นะครับโอเค modeling quality 90% นะครับ ขึ้น 90% ให้นะครับ แต่ว่าถามว่า modeling quality 90% เนี่ย มัน เอามาเทรดกับตลาดจริงดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่า ของพวกผมเองเนี่ย แม้แต่ทำการ test เนี่ยที่ quality 90% 99% ก็ตามนะครับ มันก็ยัง เหมือนกับ ยังมีการคาดเคลื่อนในเรื่องข้อมูลที่บางครั้งมัน ไม่ได้ตรงมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆในการพิจารณา EA นะครับ ตรงเนี้ย เวลาที่เราไปดู อะไรก็ตามแต่เนี่ย ผลของ ตัว Quality Graph เนี่ยมันมีผลสำคัญมาก นะครับ เพื่อป้องกันการโดนเหมือนกับ หลอกขาย EA หรืออะไรแบบพวกนี้นะครับ เนี่ยอย่าง Quality ไม่น่าจะมองเห็นนะครับ กราฟ 99% นะครับ ที่พวกผมทำการเทสอยู่ ซึ่ง ถ้าอยากได้ Quality 99% นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ เราพิมพ์ขึ้นไปว่า tick data suite นะครับ ตามนี้ tick data suite นะครับ tick data suite กดโอเค ที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเป็นของ EA review นะครับ .net ซึ่ง เขา จะให้เราแบบ ทดลองนะครับได้ 15 วัน แต่ถ้าซื้อก็คืออย่างพวกผมซื้อไว้เนี่ย ก็จะเป็นราคาตามแพ็กเกจนะครับ ถ้าเกิด เรา จะลงทุนจริงๆนะครับ หรือ ถ้าเป็นคนพัฒนาระบบเนี่ย จริงๆแล้วควรจะซื้อแบบ lifetime ไว้นะครับ 499 เหรียญนะครับ ใช้ได้ตลอดชีวิต โอเค มันก็จะ เอา Data สูตรเข้ามาติดตั้งนะครับ ทำให้เป็น Quality 99% 99.90 นะครับ มันจะมีการคาดเคลื่อน จากตลาดที่ น้อยมากๆนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูว่า ถ้า เราไม่ได้ test Modeling Quality 90% ขึ้นไปเนี่ย มันจะส่งผลอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Control Point นะครับ กับ EA แนว Scalping ที่ส่วนมากเขา ทำออกมากันเยอะๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะให้ผลที่เวอร์มากนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น Control Point นะครับ จากนั้นก็เริ่ม ดูครับ สังเกตว่ามันเติบโตได้ดีนะครับทำกำไรได้ดีนะครับ เห็นไหม กราฟมันขึ้นอย่างสวยงามนะครับ กด skip ดูไป เห็นไหมครับว่า ถ้า Quality ต่ำเนี่ย มัน EA ส่วนมากมันจะสวยนะครับ ขึ้น NA นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กราฟ 90% นะครับ ทุนฝากเข้าไป 10,000 นะครับ แต่ว่าผลกำไรก็ตามนี้นะครับ ก็คือถ้า Quality มาเป็น NA หรือต่ำๆหรือยิ่ง ขนาด ตัว mismatch chart error เนี่ย มันไม่มีนะครับ มัน เอาไปใช้ตลาดจริงก็ไม่ได้นะครับ แต่พอขึ้นมาเป็น เราใช้ modeling quality ที่ 90% ขึ้นไปนะครับ มันจะให้ผลที่ค่อนข้างเป็นจริงนะครับ ว่า ตัวระบบเนี่ยมัน เป็นยังไงนะครับเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น modeling quality 90% นะครับ จะเห็นได้ว่า มันไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็น 99% ยิ่งจะเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือก่อนที่จะ ซื้อ EA หรือใช้นะครับ อย่างน้อยๆดู Modeling Quality นะครับ ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกเลย นะครับ เพื่อความปลอดภัย มีอะไรอีกไหม ส่วนของ Report นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นยอดฝากเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ แจ้ง Profit ขึ้นมานะครับ Profit Factor ก็คือแบบ เป็น Factor ของกำไรนั่นแหละ Absolute Drawdown ก็คือ ผล drawdown บวกลบมาครับ แล้วก็ maximum drawdown นะครับ ตรงสำคัญนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าถ้า ตรงนี้ เขาเปอร์เซ็นต์มันต่ำก็จริง แต่ว่าสมมติว่าเขาใช้ทุนเริ่มต้นที่ 1,000 เหรียญนะครับ แล้ว กำไรเนี่ยอาจจะโตมาเป็น บวก 200-300% ก็จริง ถึง Quality จะเป็น 90% หรือ 99% เนี่ย เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู ในกรณีที่ ไม่ใช่อันนี้ มันมีอันไหนมั่ง ที่จะมาเปรียบเทียบให้ แป๊บหนึ่ง ยังไงดี เดี๋ยวอธิบายเอาเลยดีกว่า ก็คือถ้าทุนเริ่มต้นเราเนี่ย 1,000 เหรียญนะครับ แต่ดอดาวตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันเป็นตัวติดลบยอดเงินเนี่ย มันขึ้นมาเป็น มากกว่า 1,000 ของทุนเราเนี่ย เวลาใช้จริงเนี่ย โอกาสที่จะเกิดความสูญเสียหรือเสียหายมันก็มีครับ เพราะว่า ถ้าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดดอดาวมากกว่า 1,000 เนี่ย ของทุนเรานะครับ มันเกิดขึ้นในช่วงที่เราเพิ่งเข้ามาเทรด ซึ่ง ทุนเรามันยังไม่ได้เกินตรงเนี้ยออกไปนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการ ล้างพอร์ตหรือพอร์ตระเบิด ได้นะครับ ดูตรงนี้ด้วย เรื่องของ maximum drawdown นะครับ ว่า ทุนที่ฝากไปเท่าไหร่ ถ้าตรงเนี้ย มันเกินทุน หมายความว่า ก็มีความเสี่ยงที่พอร์ตจะระเบิดเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วมั้ง นะครับ งั้น ก็ขอฝากไว้นะครับเรื่องของ การทดสอบนะครับ Modeling Quality สำคัญมาก สวัสดีครับ